เหตุผลที่ทาง Wealth Management System โดย ส่วนของ WealthMagik เนี่ยเรามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ บริการ ตัวใหม่นะครับซึ่งหลายๆท่านอาจจะได้เห็นแล้วก็คือ ที่เรามีการนำสื่อให้กับ ทุกๆท่านที่เป็นนักลงทุนผ่านทางชมรมนะฮะคนรักหุ้นกู้และพันธบัตรเนี่ยได้เห็นนั่นก็คือ ผมขออนุญาตใช้คำเป็นภาษาอังกฤษนะครับที่บอกว่าตัวย่อคือ WCR หรือว่า WealthMagik Credit Ranking นะฮะ ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าที่มาที่ไปของคำว่า WCR เนี่ยจริงๆอันเนี้ยมันเป็นโครงการของทาง Wealth Management เราเองนะฮะ ตลอดช่วงประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้เนี่ย จะเห็นว่า เรามีหุ้นกู้หรือว่าตราสารหนี้หลายๆตัวที่ออกสู่ตลาดนะฮะโดยไม่มี Rating หรือว่าก็คืออย่างที่ท่านท่าน ท่านท่านนักลงทุนทราบกันแหละก็คือตราสารหนี้ที่ไม่มี Rating ทาง Wealth Management เราเองเนี่ยซึ่งเรามี ความรับผิดชอบนะฮะกับสังคมกับนักลงทุนแล้วก็เป็นนโยบายของเราที่เราพยายามที่จะ พัฒนาบริการต่างๆเพื่อช่วยนักลงทุนเนี่ยเราก็เอาประเด็นเนี่ยมาเป็นโจทย์ว่าเอ๊ะ มันมีกระบวนการหรือว่ามีหลักการแนวคิดอะไรไหมที่สามารถจะช่วยให้นักลงทุนเนี่ยเข้าใจในความเสี่ยงของตราสารหนี้ที่ท่านกำลังจะเข้าไปลงทุนเข้าไปซื้อ โดยเฉพาะกรณีที่มันไม่มีอันดับเครดิต นะฮะเราก็ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าอันดับเครดิตเนี่ยก็คือตัวสะท้อนหรือว่ามาตรวัดที่บอกในเชิงลำดับของความเสี่ยง นะฮะบางค่ายบางสถาบันจัดอันดับเครดิตก็เรียกว่าเป็นความสูญเสีย ในลักษณะที่เรียกว่ามองตลอดนะฮะ วงจร เศรษฐกิจตอนนี้กลับมาก็คือว่าพอตราสารหนี้ไม่มีอันดับเครดิตเนี่ยมันก็เป็นประเด็นนะฮะที่นักลงทุนเนี่ยจะต้องไปวิเคราะห์กันเอง ไปทำความเข้าใจกันเองว่าสิ่งที่กำลังจะไปลงทุนเนี่ยความเสี่ยงเป็นเท่าไหร่ผลตอบแทนเห็นอยู่แล้วนะฮะในลักษณะของการลงทุนพอตรงนี้มันเป็นโจทย์ตั้งแต่เมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วเราก็เริ่ม พยายามที่จะคิดแล้วก็พัฒนา ดูว่ามันมีเครื่องไม้เครื่องมือหรือหลักการแนวคิดอะไร จริงๆสิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นการตกผลึกนะครับของแนวทางการจัดการ ในช่วงก่อนเนี่ยเราก็มีการลองผิดลองถูกโดยที่พยายามที่จะพัฒนาแนวคิดต่างๆหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินนะฮะ แต่ ผมอาจจะไม่พูดลงรายละเอียดเพราะว่ามันเป็นเชิงเชิงเทคนิคนะครับไม่ว่าจะเป็นในลักษณะที่เรียกเขาเรียกว่าตัวแบบแบบหดรูปหรือว่าภาษาที่เราเรียกกันเป็น reduce form แต่เราก็มาทดลองใช้กับตลาดบ้านเราแล้วเนี่ย มันก็ไม่ work มันก็ไม่มีผลสัมฤทธิ์ที่ดีเพียงพอ จนกระทั่งเมื่อประมาณปีกว่าๆที่แล้วเนี่ย เรามาได้แนวคิดนะครับ ซึ่งเรา เรียกว่าเป็นการพัฒนา ตัวแบบ อันดับเครดิตนะฮะ ที่ เป็นลักษณะโครงสร้างในความหมายคือเป็นการอิงกับการวิเคราะห์งบการเงิน ภาษาทางด้านเทคนิคเนี่ยเราเรียกว่าเป็น structural rating model ก็แปลตรงตัวครับตัวแบบอันดับเครดิต เชิงโครงสร้างโดยอาศัยการวิเคราะห์งบการเงิน พอเราได้แนวคิดตรงนี้ปุ๊บเราก็ ตั้งทีมแล้วก็ดำเนินการพัฒนา ภายใต้ license ที่เรากำลังขอรับในช่วงนั้นก็คือเป็น ไอ เอ license ของทางบลน.นะครับอันนั้นขอท้าไว้แต่ว่าในช่วงประมาณปีกว่าที่ผ่านมาก็ขั้นก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่า โมเดลหรือว่าตัวแบบตัวนี้พอเราพัฒนาขึ้นมาแล้วเนี่ยสามารถที่จะใช้ในการ เรียกว่า ประมาณการนะฮะอันดับ เครดิตได้ ซึ่งในในรายละเอียดเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะครับก็สรุปสั้นๆว่าในการพัฒนาตัวแบบตรงนี้ของเราเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ว่าในอดีตเนี่ยมันมีตราสารหนี้ที่ไม่มีอันดับเครดิต เราก็ต้องการที่จะช่วยนักลงทุนก็โดยการที่เราตกผลึกความคิดออกมาเป็นหลักการและแนวคิดแล้วก็พัฒนาออกมาโดยมีการลองผิดลองถูกในห้องแลบของเรานะครับสุดท้ายเนี่ยได้ตัวแบบที่เราเรียกว่า structural structural rating model หรือว่าอันดับนะตัวแบบอันดับเครดิตที่อิงกับการวิเคราะห์งบการเงินโดยอาศัยหลักการทางสถิติเข้ามาช่วยแล้วก็มีการพิสูจน์นะฮะ ยืนยัน ถึงความเที่ยงหรือว่าความแม่นยำของตัวผลลัพธ์ที่ได้จากตัวแบบนี้ ครับผม